สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็จะมาตอบคำถามว่าทำไมพิมถึงกลับมาเป็นแอร์ลองทำงานออฟฟิศแล้วเฮ้ยการเป็นแอร์มันต่างกันยังไงพิมแบบชอบตรงนี้มากกว่าหรอคือพิมมา land เมื่อคืนเออแล้วคราวนี้เราก็หลับเป็นตายเลยนะคะ ถึงตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเพราะว่าหิวมากตื่นมาตั้งแต่ประมาณตีห้าตีสี่ตีห้าเออตื่นมาแล้วก็แบบรู้สึกว่าเวลามันแปลกๆนอนประหลาดมากก็เดี๋ยวยังไงเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เรามาเจอเพื่อนนะคะเอ้ยเพื่อนสวย ทุกคนดูนี่ มันปริ่มมากไม่คือชามมันเป็นอย่างนี้เว้ยแล้วตอนถือมามันก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วพอว่า เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มีแรงพูดแล้วที่มาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่าจริงๆเป็นคำถามที่มีคนคอมเมนต์แล้วก็ทักเข้ามาหลังบ้านอะมาหาพิมพ์เยอะอยู่นะทำไมกลับมาเป็นแอร์นะคะอยากจะมาทำเพื่อมาแชร์แล้วกันเผื่อเป็นประโยชน์ให้ใครที่กำลังแบบเออเลือกสายอาชีพว่าจะไปทำอะไรดีอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยเป็นแค่ความคิดเห็นของพิมพ์แล้วก็ประสบการณ์ของพิมพ์เท่านั้นนะยังไงไปฟังหลายๆคนนะคะแล้วก็เอามาลองแบบชั่งใจดูนะก่อนที่จะไปเมาท์มอยกันขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด sub ให้กำลังใจพิมพ์หน่อยนะคะช่วงนี้บินไปตัดคลิปไปเหนื่อยมากอ่ะเริ่มต้น <laughs> ของเรื่องนี้นะคะขอย้อนกลับไปที่ตอนนู้นที่พิมพ์อยู่สายการบินตะวันออกกลางก่อนเนาะทำไมพิมพ์ถึงลาออกคือจริงๆพิมพ์อ่ะไม่ได้มีปัญหากับเนื้องานของแอร์เลยนะคะพิมพ์ชอบบินมากแต่ที่เราลาออกอ่ะเพราะว่าตอนที่ไม่ได้บินเรารู้สึกว่าเราเหงาไม่ได้ base ที่ประเทศไทยเราก็มีความคิดแหละว่าถ้าสมมติแบบวันหยุดของเราแล้วเราได้ไปเที่ยวหลาๆที่ไทยอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่านะคะพอลาออกมามีเพื่อนชวนไปทำงานออฟฟิศที่บริษัทหนึ่งพอดีแล้วคือมันน่าทำมากเราก็เลยอ่ะลองดูละกันแต่ว่า อีกแป๊บหนึ่งโควิดเราก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปสมัครสายไหนอีกเลยนะคะช่วงนี้มันเริ่มเปิดรับสมัครแล้วใช่ไหมพิมก็เลยเออกลับมาบินดีกว่าเราน่าจะชอบงานบินมากกว่านะคะชอบงานบริการมากกว่างานออฟฟิศกับงานแอร์อันไหนมันดีกว่ามันต่างกันยังไงนะคะพิมว่าสองงานเนี้ยคือมันต่างกันมากๆอยู่นะแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียค่อนข้างต่างกันเลยนะคะเอางานออฟฟิศก่อนเป็นบริษัทที่พิมเคยอยู่มานะทุกคนคือมันไม่ใช่ทุกบริษัทที่มันเป็นอย่างนี้นะคือพิมคิดว่ามันจะค่อนข้าง routine คือเราตื่นนอนเวลาเดิมกินข้าวเวลาเดิมกลับบ้านเวลาเดิมมัน plan ชีวิตได้ง่ายกว่านะยิ่งพิมเลี้ยงน้องแมวอ่ะคือมัน happy มากนะในการที่แบบได้กลับบ้านเวลาเดิมทุกวันไปอยู่กับแมวเนี่ย plan วันหยุดง่ายนะคะ
วันแต่งวันเกิดวันอะไรของเพื่อนทั้งหลาย
เราไปได้หมดเลยเพราะว่าชีวิตเราเวลาตรงกับชาวบ้านเขาแต่ไม่ชอบตรง รถติดเช้ารถติดเย็น แล้วก็พอพิมพ์อะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวันอะจะเป็นคนที่ขี้เบื่อ ก็เลยคิดว่าอันนั้นอะเออพิมเบื่อ <laughs> นั่นแหละเหตุผลหลักๆของมันคือพิมเบื่อ คือรู้สึกว่าในชีวิตทุกๆวันอะไม่ค่อยมีเรื่องอัปเดตไปเมาส์กับเพื่อน พอเราทำงานเดิมๆกับคนเดิมๆอย่างเงี้ยเรื่องที่เราจะพูดมันก็เป็นเรื่องเดิมๆนะตอนช่วงที่พิมทำแอร์จำได้ว่าหลังจบ flight ทุก flight อะจะมีเรื่องมาให้พูดตลอดเลย เออเราก็เลยคิดว่าชีวิตมันน่าตื่นเต้นดีก็ตัดสินใจกลับมาบิน ชอบงานงานบนดินงานออฟฟิศมีเยอะมากเลยนะ พิมโอเคมากที่พิมนอนแล้วก็ที่พิมกินตรงกันทุกๆวัน คือร่างกายพิมมันโอเคมาก แล้วพิมแบบไม่ต้องไปดูแลอะไรมันเยอะเป็นพิเศษ ทุกๆวันของเรามันคล้ายๆกันหมดเลย มันไม่มีการต้องแบบปรับตัวอะไรนะ อันนี้เป็นสิ่งที่พิมชอบอ๋อแล้วเอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่พิมชอบอะคือ พอทำงานกับคนเดิมๆอะ <laughs> มันก็ดีนะ คือพิมเป็นคนไม่ได้ชอบลุ้นอะไรขนาดนั้น พอมันมีแบบทีมเดิมของพิมใช่ไหมรู้ว่าหัวหน้าเราเป็นแบบนี้รู้นิสัยเขาเพื่อนร่วมงานเราเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เออมีเพื่อนกินข้าวทุกวันนะไม่รู้สิถึงเจอคนดีหรือคนไม่ดีคือเราก็คาดเดาได้อะเนาะว่าเขาเป็นแบบนี้ อืมอันนั้นอะเป็นสิ่งที่เอาจริงๆพิมก็ชอบนะ ต่อมามารีวิวงานลูกเรือกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นงานที่พิมกำลังทำอยู่นะ อยากให้เพื่อนเห็นไลฟ์สไตล์ดีกว่าว่าเราทำอะไรบ้าง เพิ่งตื่นกินข้าว เดี๋ยวว่าจะออกไปข้างนอก คือพิมไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เดี๋ยวไปซูเปอร์ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาเมาส์กันต่อ นะ อยากจะบอกว่าในที่สุดนะคะ แล้วก็พกขาตั้งกล้องแล้วค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ อากาศดีมาก มันเย็นนะ แต่ว่ามันยังมีแดดนะคะ ก็ถัวๆกันแล้วถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์ใกล้ๆ แล้วก็น่าจะแวะร้านไวน์ ตอนนี้นะคะซูเปอร์ก็อยู่ข้างหน้าพิมแล้วอ่ะจริงๆ อันนี้ก็เป็นข้อดี อืม น่าจะเป็นเหตุผลของใครหลายๆคนที่มาเป็นลูกเรือนะคะ ก็คือการได้มาเที่ยว ถึงแม้พิมจะไม่ได้ไปไหนไกล แต่ว่ามันก็เหมือนแบบเออมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แล้วก็ได้มาซูเปอร์ที่มีเยลลี่ มีโยเกิร์ตที่แปลกหูแปลกตา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พิมชอบการเดิน grocery store I love cereal ต่อไม่อร่อยอ่ะเอาจริงๆ ถ้าคิดไปคิดมางานแอร์ <laughs> มันก็งาน routine นะ ทุก flight มันก็ทำคล้ายๆเดิมอะนะ แบบเสิร์ฟเหมือนเดิม เสิร์ฟอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ flight แต่พิมคิดว่าอันที่มันน่าตื่นเต้นแล้วก็ น่ากลัว <laughs> แต่ละ flight มันจะมีสถานการณ์ไม่เหมือนกันเลย คืออะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้ทุกคน มันก็เลยมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นทุกๆวันนะคะ แล้วแต่ละ flight อะเราก็จะเจอคนไม่เหมือนกัน หมายถึงแบบลูกเรือในทีมของเราอะนะ หัวหน้าไม่เหมือนเดิม คนที่ทำงานกับเราในแต่ละ flight อะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง อันนี้ที่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันก็ต้องมานั่งกลัวทุก flight เลยอะนะว่าเราจะเจอคนดีหรือคนไม่ดี แต่ว่าบางคนมันก็ชอบนะ เพราะว่าเราจะได้เจอครั้งเดียวแล้วก็เออจบไปเลย แล้วก็น่าจะแบบอีกนานมากกว่าเราจะวนมาเจอกันอีกทีแล้วแต่ดวงอะไรเงี้ย มันเป็นงานที่ดีตรงที่ว่ามันจบไปในแต่ละ flight ทุกเรื่องเลย เจออะไรไม่ดีบน flight ก็แล้วแต่พอมันจบ flight นั้นปั๊บมันจะแบบเหมือนเรื่องนั้นมันหายไปเลยอะการเจอคนใหม่ๆมันก็ มันก็ดีบ้างร้ายบ้างแหละแบบบางวันดวงดีบางวันดวงตก มันก็เออไม่ค่อยน่าเบื่อนะคะ แล้วก็ถ้าคิดจริงๆอะ วันทำงานของพิมอะคือน้อยมากเลยนะ <laughs> วันที่เราทำงานจริงๆอะนะสมมตินะสมมติว่าเดือนนึงพิมมีสาม flight อย่างเงี้ยวันทำงานของพิมอะคือประมาณหกวันใช่ไหมเออบินไปบินกลับแล้วที่เหลือก็คือวันที่เราอาจจะมาเลโอเวอร์แล้วก็นั่งนั่งนอนนอนทำอะไรก็ได้ แล้วก็อาจจะมีวันที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบินเป็นผู้โดยสารนั่งไปนั่งมาไม่ได้ทำอะไรมากนะก็นั่งอยู่เฉยๆมันก็เป็นงานที่ถือว่าก็สบายในระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนทำงานมันก็เหนื่อยนะ แต่ตอนที่ไม่ได้ทำงานอะคือมันก็สบายวันหยุดมันจะเยอะ เราจะมีเวลาใช้ชีวิตเยอะนะคะ แค่เวลาของเรามันอาจจะไม่ตรงกับชาวบ้านเขา แล้วก็อาจจะต้องนอนพักร่างด้วย เออ เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะ มันแบบมันใช้ร่างอะ ตอนเนี้ยคือพิมพ์อะเพิ่งเริ่มบิน ตารางบินพิมพ์มันก็เลยแบบ flexible ไม่ได้มาก ถ้าพิมพ์บินไปสักพักหนึ่งแล้วมันอาจจะเออ
แลกตารางได้อะไรเงี้ย
พิมพ์อาจจะ plan อะไรได้ง่ายกว่านี้ พิมพ์คิดว่าพิมพ์อะชอบงานนี้นะ เออ คือเราเป็นคนชอบงานบริการอยู่แล้วอะแล้วเวลาเราแบบได้เสิร์ฟคนอื่น เสิร์ฟผู้โดยสาร ถ้าทุกคนมันอารมณ์ดีแบบ mood ดีๆอย่างเงี้ย มันก็ happy นะ แบบเขา happy เรา happy ใช่ปะเออชอบงานนี้ชอบบิน มันเป็นงานที่น่าสนุกดีอะคืออย่างตอน train อย่างเงี้ย เหมือนได้เป็นทุกอย่างเลยทุกคน เป็นทั้งแอร์แม่บ้าน เด็กเสิร์ฟ ตำรวจ หมอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตอนเนี้ยคือพิมพ์ base ไทยแล้ว มันก็เลยตอบโจทย์ที่เออเราชอบงานแอร์ด้วย แล้วก็อยากอยู่บ้านด้วย ก็ไม่ได้อยู่เยอะขนาดนั้น <laughs> อืมอย่างน้อยก็แล้วก็ได้กลับบ้านไปเจอน้องแมว คืออาชีพลูกเรือ เราจะใช้ร่างใช้ grooming เราคราวเนี้ยมันก็เลยจะต้องทำให้เราอะแบบดูแลตัวเองมากขึ้น ที่พิมพ์ทำคลิปไปก่อนหน้านี้วิตามินอะไรทั้งหลายอะคือพิมพ์กินจริงนะ เพราะว่าเราต้องเสริมภูมิตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็พวก
สกินแคร์คลินิกต่างๆอะไรพวกเนี้ย
พิมรู้สึกว่าเออพิมดูแลตัวเองดีกว่าเดิม มันก็ทำให้พิมใส่ใจตัวเองดีกว่าเดิมอะเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันชิลๆของพิมพ์นะคะ เพราะว่าพิมพ์ขี้เกียจออกไปไหนแล้ว ตอนเย็นๆเราอาจจะไม่ไปนั่งสวนก็ไปหาอะไรกิน ครั้งที่แล้วพิมพ์ไปปิกนิกมาแหละทุกคน ไม่แน่ใจมีคลิปไหม ถ้ามีเดี๋ยวเอามาใส่ไว้ให้ อืม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สิ่งนี้ก็อร่อย ตอนนี้หกโมงเย็นกว่าๆแล้วด้วย เราเพิ่งตื่นนะคะ คือหลับไปตั้งแต่ บ่ายกว่า เออ คือตั้งแต่กลับมาแล้วพิมก็ดูหนังแล้วก็นอนไปเลย แล้วก็เนี่ยเพิ่งตื่นมา <laughs> กำลังจะออกไปเดินเล่น เพราะว่าถ้าอยู่ในห้องน่าจะง่วงนะคะ คืนนี้ต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย เพิ่งถึงห้องนะคะกับขนม สำหรับคืนนี้ ฮัลโหล ตอนนี้พิมก็เพิ่งกลับมานะ เราไปซื้อขนมกันเยอะแยะมากมาย <laughs> จริงๆมันอยู่ใกล้แค่นี้เองนะ แต่ว่าไปนานมาก เดินทุกช็อปเลย อย่างที่พิมบอกว่าก่อนหน้านี้คือพิมกินวิตามินบำรุงอะไรไปเยอะใช่ไหม วิตามินซีกินอยู่นะคะ พิมกินตอนเช้า จะช่วยเรื่องแบบเพิ่มภูมิ แล้วก็เรื่องผิว ตอนนี้คือเราบินเยอะขึ้น แต่งหน้าเยอะขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเมคอัพอะมันอยู่บนหน้าพิมแบบมันนานมาก คืออย่าง flight เนี้ยสิบสองชั่วโมง มันต้องแต่งหน้าก่อนหน้านั้นอีกอะแล้วก็แบบกว่าจะถึงโรงแรมอย่างเงี้ย คือ เออรู้สึกแบบมันอีแล้วมันก็ดูสกปรกไปหมดเลยนะคะ พิมรู้สึกได้จริงๆว่าผิวพิมมันอ่อนแอลง ตอนนี้พิมก็เลยเพิ่มกินกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนเข้ามานะคะ ช่วยเรื่องผิวเป็นพิเศษเลย จริงๆยังไม่ได้อาบน้ำหรอก แต่ว่าอยากจะกินอะไรให้เสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนไปเลย ตัวแรกนะคะก็เป็น Vida Glutamax จากญี่ปุ่นนะคะ ขายดีที่สุดใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลย อันนี้คือรีวิวเยอะมากเลยนะทุกคน ปลอดภัยนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวเราแบบใสแบบเป็นธรรมชาติอะจะช่วยเรื่องพวกสิวด้วย สิวอักเสบจะลดลงนะคะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู ก็ปกติพิมก็จะกินหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะ และพิมก็แนะนำว่ากินกลูต้าก็คือกินคู่กับคอลลาเจนนะคะ อันนี้เป็น Vida คอลลาเจน คิว เท็น นะคะ กินคู่กันอะมันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น ตัวเนี้ยเขาก็รีวิวเยอะเหมือนกันทุกคน เป็นคอลลาเจนที่ขายดีที่สุดในวัตสันเลยนะคะ เขาคือคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะคะ ทำให้มันดูดซึมไปใช้กับร่างกายเราได้แบบดีมาก ตัวเนี้ยเขาจะช่วยทำให้ผิวเรามันดูแบบอิ่มน้ำแต่งหน้าติดนะคะ ถ้าสมมติใครที่แต่งหน้าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยติดไม่ค่อยทนนะก็คือขาดตัวนี้นะ ให้ดูหน้าตาน้องก่อน อันนี้ก็จะกินสองแคปซูลก่อนนอน พิมเคยกินคอลลาเจนมาก็หลายยี่ห้ออยู่บางยี่ห้อมันจะมีกลิ่น มันจะทำให้กินยาก อันเนี้ยเป็นเม็ดๆแบบนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ กินง่ายมาก ทั้งคู่อ่ะคือมีวิตามินจากผักผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะ มันเหมือนแบบร่างกายเราได้กินผักผลไม้ไปบำรุงผิวอะทุกวัน ถ้าใครที่สนใจเนี่ยกลูต้ากับคอลลาเจนนะ เดี๋ยวยังไงพิมพ์ทิ้งรายละเอียดราคาต่างๆ มันมีหลายแบบมากทุกคนมีแบบ
เป็นกล่องเป็นซองใหญ่ซองเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังไงพิมพ์ทิ้งราคาแล้วก็ช่องทางจำหน่ายไว้ description ใต้คลิปเลยนะคะ ก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะ ใครที่สนใจวิตามินอยากดูรายละเอียดวิตามินพิมพ์น่าจะแบบทำไว้ให้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ เออช่วงนี้พิมพ์ต้องอัดวิตามินเยอะมากจริงๆทุกคน ชีวิตที่พิมพ์เป็นแอร์ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แบบสี่ทุ่มได้มั้งไม่ง่วงเลยนอนมาทั้งวันแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะต้องตื่นไปบินตอนเช้าประมาณแบบสิบ สิบเอ็ดโมง ว่าจะต้องตื่นมากินข้าวเช้าก่อนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะบินไม่ไหว นอนลำบากมากอะถ้าใครนอนไม่ค่อยได้ก็อาจจะต้องหาวิตามินกินเพิ่มอีกเนาะ มันมีคำถามจากเพื่อนๆอีกเยอะเลยอะแบบทำไมถึงเลือกสายการบินนี้อ๋อแชร์วิธีการสมัครแอร์การ train เป็นยังไงชีวิตอยู่นู่นเป็นยังไง หาเวลามาทำคลิปให้นะคะ ฝากกดติดตามไว้หน่อยละกัน ถ้าคลิปมาจะได้มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย กด sub ด้วยนะกด sub